ดีค่ะวันนี้พวกพี่สองคนก็จะมาสาธิตวิธีการปลูกและดูแลรักษาฝรั่งกันนะคะ
ดีค่ะ ใครรู้จักฝรั่งมั้งคะ
ใครเคยทานฝรั่งกันบ้างคะ
หนูค่ะ
แล้วรู้จักวิธีการปลูกไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พวกพี่จะมาสอนวิธีการปลูกฝรั่งกันนะคะ ค่ะ
ตามไปดูกันเลย เราจะต้องเตรียมหลุมให้มีขนาดกว้าง ยาว และลึกประมาณ 50 เซนติเมตรนะคะ
2ใส่ปุ๋ยคอกลงไป เพื่อจะทำให้ดินร่วนซุย
3 ถ้ามีเวลาเราจะตากดินทิ้งไว้ประมาณ 10-15 วัน เพื่อฆ่าเชื้อโรคในหลุมและดินด้วยค่ะนั้นเราก็จะนำกิ่งพันธุ์ลงไปในหลุม แล้วกลบดินให้แน่น แล้วกลบดินให้แน่น
หลังจากนั้นใช้ไม้ปักลงไป และผูกเชือกให้แน่น เพื่อกันลมโยกและรดน้ำในทันที
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยทั้งปุ๋ยคอกและปุ๋ยดอก กำจัดวัชพืชอย่างสม่ำเสมอและพรวนดิน เราจะไม่พรวนดินเพราะรากจะขาด
จนกระทั่งลูกฝรั่งโตและออกดอกใช้เวลาประมาณ 9 เดือน พอลูกโตได้เท่าเหรียญ5ก็จะทำการห่อและเก็บเกี่ยวผลได้อีก 2 เดือน น้องๆเห็นไหมคะว่าวิธีการปลูกฝรั่งและดูแลรักษาไม่ได้ยากอย่างที่น้องคิดเลยนะคะ
วันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพของครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะเป็นผลไม้ลูกเขียวๆเรื่องอะไรคะ รู้ได้ยังไง ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องของฝรั่งที่ครูจะนำมาสอนกับนักเรียนในวันนี้นะคะฝรั่งไหนใครชอบกินฝรั่งบ้างยกมือ โอ้ชอบกินกันทุกคนเลย ฝรั่งนะคะมีประโยชน์เพราะฉะนั้นในเมื่อเราชอบกินในเมื่อเราชอบรับประทานใช่ไหมคะเราก็ควรที่จะรู้ประโยชน์และ รู้วิธีขั้นตอนการปลูกเผื่อใครอยากจะปลูกอยากจะมีความภูมิใจในตัวเองใช่ไหมลงมือปลูกด้วยตัวเองได้เลยนะคะเราจะมาเรียนรู้กันนะคะประโยชน์ตั้งแต่การปลูกขั้นตอนการปลูกวิธีการดูแลรักษาวิธีการห่อฝรั่งห่อยังไงห่อตอนไหนนะคะ เรื่องของประโยชน์สำคัญเพราะว่าเรารับประทานผลไม้ฝรั่งเป็นผลไม้มีประโยชน์ไหนใครรู้บ้างว่าฝรั่งมีประโยชน์อย่างไรใครรู้บ้างไหนใครรู้บ้างว่าฝรั่งมีประโยชน์อย่างไรตอบครูหน่อยเร็วใครรู้ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่าประโยชน์รู้ไหมคะรู้ไหมคะว่าฝรั่งมีประโยชน์อย่างไรรู้ไหมลูกสีรู้ไหมคะ รู้ไหมคะลูกว่าไงคะ อ๋อสีบอกว่ากินแล้วมีสุขภาพดีคราวนี้ครูมีผู้ที่จะมาเล่านะคะตั้งแต่เรื่องราวการปลูกเลยแล้วก็บอกประโยชน์เป็นรุ่นพี่ของเรานะคะอยู่ชั้นมัธยมนะคะเดี๋ยววันนี้พี่เขาจะมานำเสนอให้พวกเราได้รู้จักวิธีการกันนะคะเดี๋ยวขอเชิญพี่แตงกวากับพี่ปามี่เข้ามาให้ความรู้กับน้องเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ปามี่นะคะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่แตงกวานะคะ
วันนี้พวกพี่สองคนก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับฝรั่งนะคะ น้องๆรู้ไหมคะว่าทำไมวันนี้พวกพี่ถึงมาให้ความรู้เกี่ยวกับฝรั่ง ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะบอกนะคะ ก็เพราะว่าโรงเรียนของเรามีฝรั่งอยู่ทั่วโรงเรียนเลย
อันดับแรกนะคะพี่ก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของฝรั่งก่อนนะคะ มีใครรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของฝรั่งมีอะไรบ้างยกมือขึ้น มีอะไรบ้างคะ
ตอบเลยค่ะ
สุขภาพ สุขภาพดี
รับประทานแล้วสุขภาพ
ดี
ดีได้เรื่องของสุขภาพเมื่อกี้เห็นแบบยกค่ะ
ที่เรา ที่เรา มีใครรู้อีกไหมคะ
มีใครรู้ไหมว่าฝรั่งมีประโยชน์อย่างไร โอ้มีรู้แค่นี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ๆเขาจะมาช่วยบอกเราว่ามีประโยชน์อะไรอีกบ้างเป็นพี่แตงกวาค่ะ
ประโยชน์ของฝรั่งนะคะก็มีขับถ่ายง่ายแล้วก็มีวิตามินซีค่ะแล้วก็ทำให้ผิวสวยด้วยค่ะ แล้วน้องเคยทานฝรั่งกันไหมคะ
น้องๆคนไหนชอบทานฝรั่งบ้างคะ
ตรงนี้ชอบทานฝรั่งทุกคน
แล้วมีใครเคยปลูกฝรั่งไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย คราวนี้แหละพี่ๆเขาจะได้มาแนะนำวิธีการปลูกนะคะแล้วเดี๋ยวแนะนำแล้วเราต้องจำนะจำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงไป ดูสถานที่จริงกันว่าเวลาปลูกทำยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะแนะนำให้เรารู้จัก
ก็จะมีปุ๋ย มี น้ำ มีไม้ มีเชือก
ขาดอะไรไหมนะ
อะไรนะ มีใครรู้ไหม
จะปลูกอะไรจะปลูกอะไร
ฝรั่งครับ
ต้องมีต้นพันธุ์ฝรั่งใช่ไหมคะที่อยู่ที่เราเตรียมเอาไว้ใช่ไหมต้นพันธุ์ฝรั่งมีต้นพันธุ์ฝรั่ง เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปดูสถานที่จริงกันนะคะ สวนเราอยู่รอบโรงเรียนด้านหน้าก็มีด้านหลังข้างน้ำมัธยมก็มีแล้วก็ตรงโรงอาหารก็มีนะคะเดี๋ยวเราไปลงสถานที่จริงกันค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็จะมาสาธิตวิธีการห่อฝรั่งกันนะคะ เพราะตอนนี้ฝรั่งของเราพร้อมห่อแล้วค่ะ
สาเหตุที่จะต้องห่อฝรั่งนะคะ เพื่อป้องกันแมลงและเพลี้ยเข้าไป และจะทำให้ผิวสวยด้วยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นถุงขุ่นที่เจาะรูเรียบร้อยแล้วค่ะ เจาะรูมุมนี้แล้วก็มุมนี้ค่ะ
ตามมาดูกันเลยค่ะ
จากนั้นเราก็จะเลือกลูกที่มีขนาดเท่าเหรียญ5นะคะ แล้วก็แกะจุกออก เพราะว่าจุกเป็นแหล่งสะสมของแมลงค่ะ และสวมถุงเข้าไป จากนั้นมัดให้แน่นค่ะ และมัดอีกรอบนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ห่อฝรั่งกันเลยนะคะ
จากที่ฝรั่งโตแล้ว เราก็จะเก็บฝรั่งเพื่อไปขาย
และนำไปแปรรูปเพื่อเป็นน้ำฝรั่ง
นี่ค่ะ ของโรงเรียนเราปลอดสารพิษนะคะ หลังจากเก็บฝรั่งแล้ว เราจะนำฝรั่งมาแปรรูปโดยการทำน้ำฝรั่งสดค่ะ วันนี้พวกเราจะมาขายฝรั่งหน้าโรงเรียนกันนะคะมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้วิชาภาษาไทยค่ะคุณครูนะคะ เราจะมาขึ้นเรื่องคำขวัญมีใครรู้จักคำขวัญบ้าง ใครรู้จักคำขวัญบ้าง ไม่มีใครรู้จักคำขวัญเลยเหรอ ฮะรู้ไหมว่าคำขวัญคืออะไร ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวนะคะวันนี้เราจะมารู้จักคำขวัญ เคยได้ยินคำขวัญของจังหวัดปราจีนบุรีไหมคะ ไม่เคย แล้วคำขวัญของอำเภอเราล่ะอำเภออะไรอำเภอเรา มีคำขวัญว่าอะไร ไม่รู้ค่ะ ได้
เคยเห็นแต่ว่าลืมแล้ว
เคยเห็นแต่ว่าลืมแล้ว ถิ่นอะไร ใช่เหรอ
จำได้นิดเดียว
อะไร
ภาษาเรื่องรู้ชื่อ
หลวงพ่อจ่ายเรื่องลือชื่อพินกระบือ กระบือเดี๋ยวเราจะมาเรียนความหมายของคำขวัญกันคำขวัญคืออะไรอ่านพร้อมกันสิคะ
ความหมายที่แต่งขึ้นเพื่อปลูกฝังค่านิยมที่ดีงามเตือนใจไม่ให้เผลอกระทำความผิดเตือนให้คิดหรือปฏิบัติตนในเรื่องเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือใช้แสดงอัตลักษณ์ของมใดมหนึ่งก็ได้
นักเรียนเห็นตัวหนังสือสีฟ้าไหมคะ
เห็นค่ะ
ขวัญให้จำไว้ว่าปลูกฝังค่านิยมเตือนใจเตือนให้คิดปฏิบัติตนใช้แสดงอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูหลักการเขียนคำขวัญ หลักการเขียนคำขวัญมีด้วยกัน3ข้อ ข้อที่1คือ
ใช้ถ้อยคำกระทัดรัดสละสวยไม่เกิน15คำโดยเฉพาะคำที่มีสัมผัสคล้องจองกันมีความหมายลึกซึ้งมีความหมายในทันทีใช้คำที่มีข้อคิดซึ่งเหมาะสมกับแต่ละโอกาส
นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าคำขวัญจะใช้ถ้อยคำกระทัดรัดไม่ยาวมาก ส่วนใหญ่จะใช้ไม่เกิน15คำเป็นคำที่มีสัมผัสคล้องจองและมีความหมายลึกซึ้งและให้ข้อคิดเหมาะกับแต่ละโอกาสเช่นคำขวัญวันเด็กคำขวัญวันครูใช่ไหมคะเราจะเห็นในทุกๆปีเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำขวัญ ตัวอย่างคำขวัญลองอ่านตัวอย่างคำขวัญบนทีวีสิคะว่ายังไง
อ่านหนังสือวันละหน้าเพิ่มคุณค่าแก่ชีวิตรณรงค์ให้อ่านหนังสือ
พอเจอคำขวัญนี้ใช่ไหมคะเราจะรู้เลยว่าเขาทำไม รณรงค์ให้อ่านหนังสือเมื่อกี้ หลักการตรงนี้กับตรงนี้คือสัมผัสของจองมันจะทำให้ความขวัญมีความสละสลวยสวยงามมากขึ้นอ่านหนังสือวันละหน้าเพิ่มคุณค่าแก่ชีวิตเดี๋ยวงานของเราในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญเป็นคำขวัญที่หาได้จากโรงเรียนของเรานักเรียนอาจจะเขียนขึ้นมาจาก ความคิดของตัวเองคุณครูเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าเขียนมาจาก สินค้าไม่สินค้าเรียกว่าอะไรผลไม้ที่ในโรงเรียนของเราเป็นผลไม้ที่ ขึ้นชื่อใช่ไหมคะขึ้นชื่ออร่อยด้วยเยอะเราปลูกกันเยอะใช่ไหมนั่นก็คือฝรั่งเดี๋ยวจะให้เราจับคู่กันช่วยกันแต่งคำขวัญจากฝรั่ง หลังจากที่เราได้แต่งคำขวัญไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละคู่ออกไปนำเสนอคำขวัญของตัวเองเริ่มจากกลุ่มนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงน้ำสองคนบุตรชื่อเด็กหญิงวันนี้อาภาภูมิค่ะ คำขวัญของเรา วิตามินซีที่ดีคือวิตามินซีจากฝรั่งขอบคุณค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์เฉลิมพลอยค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์เฉลิมพลอยคำขวัญของเราคือ ฝรั่งกิมจูชูรสชาติกรอบหวานอร่อยถูกใจ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอดิศรแก้วคำ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุทาวีกิติครับ
คำขวัญของเราคือ ลูกกลมผลใหญ่ เนื้อในนุ่มหวาน ใครได้รับประทาน โอ้โหถูกใจครับ
ค่ะเราจะมาสรุปบทเรียนกันนะคะ จากการที่เรียนไปเมื่อกี้นี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ การแต่งคำขวัญเป็นการแต่งคำขวัญจาก ที่ได้มาจากไหนคะ ในโรงเรียนเป็นการบูรณาการวิชาภาษาไทยเข้ากับวิชา เด็กแล้ววิชาอะไรอีกคะ ทักษะอาชีพใช่ไหมคะเมื่อกี้นอกจากเราจะได้แต่งคำขวัญแล้วเรายังได้รู้ถึงประโยชน์ของฝรั่งเรายกตัวอย่างเมื่อกี้คำขวัญที่รู้ถึงประโยชน์ของฝรั่งคือ วิตามินซีที่ดีคือวิตามินซีจากฝรั่งสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยของครูก็จะขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคาบหน้าค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม